และยา ขอให้ข้าพเจ้า
เอ้าพ่อใหญ่
จงมั่งมีสีสุข
<laughs>
ทุกภพทุกชาติไป แม้แต่ชาตินี้ ข้าพเจ้า
โรงทานค่ะพี่น้องโรงทานค่ะจ้าสวัสดีค่ะ
หาไม่พออยู่พอกิน ก็ให้พออยู่พอกิน
โรงทานค่ะโรงทานบ้านหนองหัวช้างต้นเออ
หาไม่พอร่ำพอรวย ก็ขอให้ร่ำให้รวย
ค่ะ
ขอให้ข้าพเจ้า
ผู้บ่าวคนหล่อ
ได้ซึ่งมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ
<laughs> อืม
และนิพพานสมบัติ
<laughs>
ด้วยเทอญ สา
โรงทานค่ะพี่น้องมางานหลวงปู่เนาะค่ะเนาะ
ที่เหลือความในใจมีอะไรปรารถนาขอหลวงปู่
หลวงปู่โรงทานพี่น้องเอ้ยมาเด้อค่ะโรงทานงานสวดอภิธรรมหลวงปู่เนาะค่ะเนาะ
ขอให้เลยส่วนตัวได้เลย หลวงปู่ท่านมีความเมตตาสูง
หลวงปู่สมานวัดป่าโนนสำนักบ้านอาจารย์โนนสำนักเด้อค่ะเด้อ
ให้แก่ญาติแก่โยม หลายท่านหลายคนก็รู้จักหลวงปู่ดี
พี่น้อง
นะครับท่านไม่ถือสาหาความเป็นญาติเป็นคน คนสติดีสติไม่ดี
หลายอย่างหลายแนวค่ะลองดู ตาแซ่บตาแซ่บ
ท่านก็มีความเมตตาทุกท่านทุกคน จนท่านได้ละสังขารไป นะครับ เพราะฉะนั้น หลายท่านหลายคนก็ไม่ค่อยจะได้ให้ภาพวางภาพวางดอกไม้ท่านเห็นได้เลยครับเสร็จแล้วก็วาง ไม่รู้อธิษฐานว่ายังไงนะอยากรู้ยังความในใจ
มาเด้อค่ะเด้อโรงทานเด้อค่ะโรงทานมาฮอดแล้วพี่น้องเบิดมื้อเบิดเว็นโรงทานพี่น้องเอ้ยตอนซ้อน
ความในใจส่วนตัวยังไงบ้างเนาะ เดี๋ยวบอกว่าเกิดชาติหน้ามาใหม่ฉันแลจะ
ผู้เพิ่นใจดีใจบุญ
เจอสามีคนนี้ดีกว่านี้
ใจบุญสุน ดูค่ะผู้ใจบุญเนาะค่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดมาเบิดมื้อบ่ได้ขาดพี่น้องโรงทาน
มันขี้เหล้าเมายามันไม่หล่อมันไม่เร้าใจ ความในใจ
จะแม่นหลายคักหลายแน่พี่น้องเอ้ยสารซ้อน
อย่างนี้นะ
มาเด้อค่ะมาเด้อค่ะ
แต่เกิดชาติหน้ามาใหม่ฉันแต่ที่ผัวคนนี้นะครับมันไม่กินเหล้าเลยครับคนเดิมครับไม่กินเหล้ารอคนเดิมเร้าใจคนเดิมนี่คือเรื่องของมนุษย์
ตาแซ่บตาแซ่บมึงดูพี่น้อง
ก็วางลงไปนะครับความในใจ
ขับหมู
ขอบคุณทุกท่านทุกคนครับ
นี่พี่น้อง
บางทีปรารถนาเป็นสามีฮะโยมเคยบอกว่า
มา หมูกรอบจ้า
อย่าให้เจอคนแบบนี้ อย่าให้เจอแบบนี้อีกมันทุกข์ไม่ได้
นะคะมาเด้ อจ้า
ถ้าปรารถนาเป็นชาติหน้ามาสามีคนเดิม มันเป็นคนรวยมันเป็นคนหล่อมันเป็นคนเล้าใจทันทีเลย
ดูค่ะเพิ่นมาเฮ็ดโรงทานจ้า
คนเดิมนะโยมนะ ไม่ได้เป็นคนใหม่นะคนเดิมนั่นแหละ แต่ว่านิสัยเปลี่ยน
เพิ่นมาร่วมเฮ็ดโรงทานพี่น้องงานหลวงปู่เนาะพี่น้องเนาะมึงดูค่ะมึงดู
มาเป็นผู้อยู่สุขดูแลครอบครัวเพราะว่าเราปรารถนาเอาไว้ว่าขอเว้นไม่ให้เกิดให้เจอแบบนี้อีก มันเป็นอย่างนี้นะ เคยถามหลวงปู่หรือโยมเนี่ยอธิษฐานหรือยัง ถ้าอธิษฐานถึงจะวางได้ถ้ายังไม่อธิษฐานไม่ขอขมาวางก่อนไม่ได้โอ้ยังก็นั่งก่อนนั่งตรงนี้ตรงนี้ นั่งก่อนเลยเนี่ยนั่งก่อน
ปาดต้มจับ
นั่งไม่ใช่เก้าอี้มา
แม่ตอนซ่อน
เดี๋ยวไม่ต้อง
ดูพี่น้อง
ข้างล่าง
อันซ่อนพี่น้องเอ้ยมาเด้อค่ะมาเด้อค่ะกับข้าวมีแต่แนวแซ่บๆพี่น้องมึงดู
ว่าแบบนี้นะคุณยาย
อันนี้เพิ่นไปให้คณะกรรมการกองอำนวยการ
เคยไหมนะ
เสียสอนใส่ให้หนู
วางผ้า
ค่ะ
นะค่ะ
ลงแล้วกราบคุณยายกราบลงข้างเลยคุณยายวางผ้าไตรลงกราบแล้วก็กราบกราบเอง
แม่น บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิกินจั่งใด
ที่เราได้วางอยู่พื้น
บ่ต้องปรุง
วางลงพื้นวางผ้าไตรลงพื้นแล้วกราบสามครั้ง
แซ่บ จ้า
โอ้อันนี้ก็เป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยพวกมึงดู
เอา
โอ้ตาลซ่อนพี่น้องเอ้ยตาลซ่อน
เอามือออกเอามือ
พวก
กราบลงสามครั้ง โอเคเลย เชิญครับคุณยายนิดมา ขอบคุณคุณยายเชิญครับ เชิญ มาทางนี้ มาทางนี้ วางผ้าลงแบบนี้นะลูกนะ
ยิ้มออกไปแล้ว
ใครกราบเสร็จหยิบผ้าไตรจีวรใส่อุ้งแขนสองข้าง
อ๋อ เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บเดียว
พนมมือด้วยดอกไม้ พนมมือด้วยดอกไม้ เชิญ
นี่ยังนี่
เข้ามาเลยครับยังมีที่ว่างอยู่
โอ้ต้มเส้น
ขยับเข้ามาด้านหน้านิดนึงเพราะข้างหลังแถวสองยังรออ่ยู่
ป้าต้มเส้นพี่น้องดูตาแซ บตาแซ่บมึงดูพี่น้อง
ขยับเข้ามาข้างหน้าอีกขยับมาข้างหน้าอีกครับ
ต้มเส้นหม้อใหญ่ๆเลยนะคะเป็นตาอร่อย
ขยับมาอีกครับเพราะแถวสองยังมีอีกนะ
เอ้ย แต่แนวเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ยมาเด้อค่ะมากินโรงทานนำกัน
ครับ วางผ้าไตรจีวรลงกราบสามครั้งนะครับ
ค่ะ มึงดู ว่า โอ้
เรียนเชิญนะครับใครที่พร้อมแล้วเข้ามาได้เลยครับเข้ามาทำพิธีทีเดียว
นี่ต้มเส้น พี่น้องมึงดูสารซ่อนพี่น้องเอ
ด้วยบุญญาบาร้มีหลวงปู่ท่านได้เมตตา
ย นะคะเด้อ
ให้กับญาติกับโยมทุกท่านทุกคนในบ้าน
บารมีหลวงปู่พอดีก็อยากเฮ็ดมาพี่น้อง
นะ
จ้าเฮ็ดมาหน่อยก็บ่คู่กันพี่น้องญาติมิตร
หลวงปู่ท่านมีความเมตตาสูงมาก เป็นห่วง
ญาติคนหลายหลายมึงดูพุ่น
ลูกพระลูกเณรออกบิณฑบาต
คน
ท่านก็บอกผมว่า
ลูกน้องลูกศิษย์ลูกหาเราหลายพี่น้อง
ให้พาลูกพระลูกเณรลูก
เราเป็นพระเกจิเนาะพระดังจ้านั่นก็แซ่บ
มา พาลูกพระลูกเณรออกบิณฑบาตด้วยมาทางนี้มาทางนี้เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามานั่งต่อเลยลูกเข้ามานั่งต่อเลย
กินเลย มึงดูพี่น้อง อันซ่อนพี่น้องมึงดูแต่ลงทานเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผมก็ไม่ได้ไป2 ปีแล้วนะฮะติดภาระเรื่องสอนนักเรียนนะ เรื่องสอนช่างกล้องอิเล็กทรอนิกส์ยานยนต์นั่งลงวางผ้าลงลูกข้างหลังกราบก่อนวางผ้าลงกราบหลวงปู่ก่อนนะฮะ พนมมือด้วยดอกบัวพนมมือด้วยดอกบัวพนมมือด้วยดอกบัวหน่อย
โอ้ข้าวต้ม
นะครับ
เป็นตาแซ่บผัวป้าเบิ่งดูพี่น้อง
พนมมือด้วยดอกบัว พนมมือดอกบัวแบบนี้ครับ
แซ่บแซ่บมีแต่แนวแซ่บๆมื้อนี้เบิ่งดูผัว แนวปรุงกระเทียม ตาแซ่บตาแซ่บ
ขอบคุณครับ
ตาแซ่บตาแซ่บ
ขอบคุณมากๆครับ เราว่าพร้อมกันนะเราว่าตามไม่ใช่ว่าพร้อมกันว่าตามนะ
เอาพี่จุ๋มสวัสดีค่ะ
สาธ
จ้านี่ลุงนี่ค่ะ
นะโมพุทโธ หลวงปู่สมาน ลูกหลาน
พี่จุ๋ม
ได้มากราบขอขมาโทษ จากพระเดชพระคุณท่านหลวงปู่ ขอให้หลวงปู่ เมตตา อโหสิกรรม
<laughs>
ให้กับลูกกับหลาน ทุกท่านทุกคน ด้วยเถิดสาธุ
น่าละหนู เอา
มหาเท
<laughs> คนสวย
ปาเทนะ
คนสวยคนสวย
ไมยะจเยนะกตัง สัพพังอัปราทัง ธรรมตุโนพันเต สาธุ
สวัสดีค่ะ
เกิดชาติใดภพใด ขออย่าได้
ทานหลาย
อย่าได้อยาก
นี่คนก็หลาย
ขอข้าพเจ้า
มื้อนี้คนหลาย
จงมั่งมี
หลายซุมื้อล่ะ
จ้า
พี่น้อง
แม้แต่ชาตินี้
เอามาหลายเห็ดกล้อง
<laughs> กล้องเห็นคนสวยเด้ <laughs> เออ กล้องก็หลาย คนสวยก็หลายพี่น้อง นี่คนสวยบ้านหนองหัวช้างของเรา จ้า มานำ เออ จ้า มาเจ้าสวย
เอาเลย เอาเลย
มึงดูหุ่นกับเขา คนนั้นเขาเป็นตาแซ่บพี่น้องเอ้ย ดูมีแต่แนวเป็นตาแซ่บค่ะพี่น้อง แต่แนวเป็นตาแซ่บ พี่น้องมึงดู ว่าคนก็หลายหลายพี่น้องมึงดู งานหลวงปู่เนาะค่ะเนาะ หลวงปู่มรณะเนาะค่ะเนาะ มึงดูพี่น้อง จ้า ลูกศิษย์ลูกหาลาว บารมีลาวหลายพี่น้องเอ้ย หลั่งไหลมาจากทางไกลๆ มีแต่ทางไกลๆ มาทุกทิศทุกทางพี่น้อง มื้ออื่นนั่งสิค่ะ วันเสาร์อาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อค่ะเด้อ ไผทันได้มา มากราบมาไหว้มาบูชาผ้าไตรเพิ่นเนาะค่ะเด้อ ได้เอาบุญจ้า มาขอพร มาเอาบุญทานนำกันเนาะค่ะเนาะ มาขอเพิ่งบารมีลาว เออ จ้า เอาแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายเด้อค่ะเด้อ เท่านี้ล่ะ เบิ่งคลิปเบิ่งนั่นนี่แม่ปองให้เด้อค่ะ ขอบคุณหลาย สวัสดีค่ะ